ผัดเผ็ดขาหมูค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมินี่แม่มีเมนูเผ็ดแซ่บเอามาปั่นไปเบิ่งกันเลย เคยกินแต่พะโล้เนาะต้มขาหมู ต้มยำจังสิค่ะ มื้อนี้แม่สิพามาเฮ็ดผัดเผ็ดขาหมูค่ะ ขาหมูแม่หั่นไว้แล้วค่ะ มันจะมีเอ็นเนิบๆเวลาเฮาผัดค่ะแซ่บแน่นอนค่ะมื้อนี้เครื่องปรุงก็มี เครื่องผัดเผ็ดเฮาธรรมดาล่ะค่ะ แม่บ่มีหอมหัวใหญ่ค่ะมื้อนี้แม่จะใส่ต้นหอมใส่หัวหอมเอา ก็มีพริกไทยอ่อน กระชายเนาะค่ะเนาะกระชาย ใบมะกรูดพริกพริกแดงพริกชี้ฟ้า แล้วก็ พริกตำหยาบผสมกับพริกแกงค่ะเฮามาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าหมูมีน้ำมันน้ำมันอยู่แล้ว หนึ่งช้อนโต๊ะเพื่อผัดพริกแกงค่ะ ถ้าร้อนแล้วใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงของเราก็มา พริกตำหยาบผสมพริกแกง ผัดให้เขาหอมค่ะ น้ำล้างครกเราก็มาค่ะเทใส่เลย ว้าว ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ มันจะเวลาเอาเคี่ยวมันจะเนิบๆค่ะขาหมูเอามาผัดเผ็ด กลิ่นฉุนมาแล้ว แสดงว่าต้องอร่อย ใส่กระชายลงไปเลยค่ะ กระชาย กระชายของแม่ใส่ประมาณ สี่รากค่ะเนี่ยแต่มันรากใหญ่ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยตามชอบ แต่ของแม่เนี่ยใส่หลายใบไม่ห้าหกใบ ตามชอบ การเฮ็ดกับข้าวนี่มันบ่ได้ เป็นสูตรตายโตค่ะเขาชอบแบบใดปรับแต่งไปค่ะ แล้วเราก็จะปรุงเครื่องเลยค่ะ เขาใส่เกลือไปแล้วประมาณสองช้อนชาค่ะ แม่ก็จะใส่ชูรส แซ่บๆสองช้อนชาเลยค่ะ ผงนัวเราก็มา น้ำตาลทรายขาวค่ะ สองช้อน โอ้ โพโลเพเล่ <coughs> โอ้ยฉุนมากเลยค่ะทุกคนน้ำปลาค่ะประมาณหนึ่งช้อน เดี๋ยวแม่ตวงให้เบิ้ง เมื่อกี้แม่ซิบไปแล้วเนาะเอาครึ่งช้อนเนาะ น้ำน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้ว ผัดเขาจะออกเค็มนัวนะคะ ตามใจเฮาล่ะค่ะเห็นบ่คะ เขาจะเป็นแผ่นเด้งๆจังซี่เลยค่ะ ผัดเผ็ดนี่ต้องใส่เครื่องเน้นๆค่ะ เครื่องหลายๆใส่น้ำเพื่อให้หมูของเฮามันเปื่อยค่ะเพราะว่าขาหมูเนี่ยมันจะเหนียวมาก เหนียวแบบหนึบๆอ่ะ สงสารคนที่ฟันไม่ดี แต่สำหรับแม่เนี่ยอุ้ย ชอบมากเลย แล้วเรามาปิดฝาให้เขาละอุหน่อยนึงแล้วค่อยมาชิมเนาะเอาค่อยมาเติมเครื่องอีกทีค่ะ เพิ่นละอุค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน อุ้ยอ่อนซ้อนหลายค่ะทุกคน ขาหมูนี่ประมาณโลนึงค่ะ เดี๋ยวแม่จะพามาซิมเนาะ ซิมน้ำของเขา อืม จังสี่เลยค่ะ เออ สับแม่ก็จะใส่พริกแดงลงไปค่ะพริกชี้ฟ้าแดง แต่งหน้าจักหน่อยแล้วก็ใส่ พริกไทยอ่อนนะคะแม่จะบ่ บ่ขูดเป็นบ่รูดเป็นเม็ดค่ะเพราะว่าเพื่อ คนบ่มักความซ่าๆค่ะจะได้เคลียร์ออกเนาะ นี่พริกชี้ฟ้าแดง ใส่หัวหอมอันหอมต้นหอมลงไปค่ะเพื่อความหวาน ที่จริงถ้าใส่หอมหัวใหญ่น่ะเขาจะหวานนัวตัวนี้นะคะ ตามที่เฮามีเนาะค่ะเนาะ อืม มันแซ่บมากค่ะทุกคน เห็นบอกคะน้ำแห้งพอดี มาค่ะทุกคนผัดเผ็ดขาหมูกับข้าวสวยร้อนๆมาค่ะไปตั้งโต๊ะกันเลย